สหมงคลฟิล์มเสนอ ผลงานสร้างของ Cinema City โหดทะลุแดด
โอ้โหเย็น
เฮ้ยหยุดนะ
โยนกางเกงมาให้ก่อนด้วย
กางเกงอ้วนเหรอ โอ้ยถอดกางเกงให้ลื้อหรอก
เฮ้ยไปเด็ดพาที่ก่อนด้วย
ไปเด็ดก่อนเซ่
ให้ตายเลย
อย่าเหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวใจเย็นใจเย็นถอดให้เลยเอากูจนได้นะมึงอ่ะมึงเอ้ย
โทษทีที่จ่าลมมันแรงอะโทษไม่ได้แกล้งเลยนะ
ลมพ่อมึงอะสิเมื่อกี้มีลมที่ไหนวะโอ้ยเดี๋ยวกำลังถอดอยู่อย่าเล่นหนังสือไว้ให้ตายสิเฮ้ยขายหน้าประชาชีหมดเลยกูโธ่เอ้าชิงชาชิงชาซะแล้วเอ้ามึงทำกูหน้าแตกอีกแล้วเอ้าไปเลยเปิด นั่นสิ มากไปหรือเตะพามาอีกแล้วก็เพื่อข้อหาทำร้ายเจ้าหน้าที่นะจะบอกให้รู้ไหมโอ๊ยเด็กไปเด็กดึงเด็ก
เบาก็ได้พี่จ่าโถ่ เอาหน้าพี่จ่า
เบาๆอย่าห้ามนะถึงจะโยกถึงไหนเด้งถึงไหนเอ้า จะเอาอีกเหรอ เฮ้ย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 อยากตายหรือไง อย่าไปสอนมันเลยเฮียพวกเด็กซ่าน่ะอยากลองของผู้ใหญ่ขอโทษที
ไอ้แสบสองตัวนี่เอง มาเนี่ย
จับผมเถอะครับ โหดทะลุแดด น้องเขยเจ๋งจริงๆ
โหดทะลุแดด
สหมงคลฟิล์มเสนอ